ออกรถใช้เงินเท่าไหร่ครับวันนี้
เก้าพัน บาทครับ
คนค้ำต้องใช้ไหมครับ
ไม่ได้ใช้ครับ แนะนำออกรถกับคุณเหลียงนะครับ ออกรถง่ายๆครับผมโตโยต้าพาทัวร์นะครับ
สวัสดีครับพบกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับสำหรับ Revo ยกสูง สี่ ประตูนะครับ หรือ Revo แคปเตี้ยก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็คือเราใช้เงินดาวน์แค่ เก้าพัน บาทนะครับ ซื้อคนเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันเลยนะฮะตัวนี้น่าสนใจมากออกรถง่ายมากนะครับ สำหรับข้างหลังผมคันนี้จะเป็น สี่ ประตูยกสูง Prerunner เกรดท็อปสุด สองจุดสี่ High ด้วยนะครับ แล้วราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทนะ ย้ำอีกทีนะฮะ ข้างหลังผมคันนี้นะ เนี่ย สี่ ประตู สองจุดสี่ High นะครับ ราคา